สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการใช้ Feature OCR scan ภาพใบกำกับภาษีซื้อสดสินค้า แทนการคีย์ด้วยคนนะครับ โดยมีรายการค้าเกิดขึ้นวันที่ สาม มกราคมดังนี้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ระบบซื้อ เลือกแถบเมนูซื้อและจ่ายเงิน เข้าไปที่ซื้อสดเลยนะครับ จากนั้นเข้ามาจะเห็นสัญลักษณ์รูปภาพที่เป็น โอ ซี อาร์ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมาเพิ่มรายการซื้อโดยการคลิกปุ่มเพิ่ม จากนั้นเข้าไปที่อัปโหลดบิลซื้อนะครับ ขณะนี้เอกสารของเรายังไม่มีไฟล์อะไรนะครับ กดเข้าไปเพื่อเพิ่ม เลือก Choose Image ที่แถบสีเขียว เลือกไฟล์ เลือกใบกำกับภาษีซื้อ ก็จะขึ้นหน้าตา พี ดี เอฟ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นกดปิด ตอนนี้เอกสารก็จะเข้าไปอยู่นะครับ สังเกตได้ว่าแฟ้มเอกสารเปิดอยู่ จากนั้นกดบันทึก สถานะก็จะขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ เพื่อให้กำลังประมวลผลของการอ่านเอกสารอยู่นะครับ จากนั้นสถานะก็จะขึ้น Confirm โอ ซี อาร์ นะครับ เราคลิกเข้าไปดูนะเลยได้นะครับ เมื่อเรากดคลิกเข้ามาดูนะครับ เราก็จะมาตรวจสอบความถูกต้องความครบถ้วนของเอกสารนะครับ เมื่อเห็นว่าครบถ้วนเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึก จากนั้นเอกสารของเราจะเปลี่ยนสถานะเป็นกำลังดำเนินการนะครับ จากนั้นเราก็จะมากดที่จุดแสดงเมนู สาม จุดตรงนี้ กดสร้างเอกสาร ตรวจสอบความถูกต้องอีกทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมากดบันทึก สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นเรากดออกไปดูที่ซื้อสดนะครับ ระบบก็จะขึ้นแสดงการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะสำเร็จ แล้วก็ยอดเงิน ก็จบเพียงเท่านี้